สบายดีสบายดี FC หมดทุกคนเลยสำหรับคลิปนี้ทุกคนเนาะเบโนหนึ่งจะมาบอกข่าวดีสำหรับฮันโซทุกคนนะ ได้ข่าวว่าฮันโซเข้ามาในเซิร์ฟของเฮาแล้วทุกคนมื้อนี้เนาะเดี๋ยวมาเบิ่งกันทุกคนนะสำหรับฮันโซได้มีการปรับเปลี่ยนใหม่โฉมหน้าใหม่นั่นเอง นี่ทุกคนเนาะนี่จะเป็นฮันโซที่ว่าปรับเปลี่ยนใหม่หน้าใหม่ร่างใหม่สกิลใหม่ทุกอย่างทุกคน โอเคทุกคนเดี๋ยวคลิปนี้เบโนหนึ่งจะมาพิสูจน์เบิ่งว่าสกิลของมันจะแฮงบ่ทุกคนเนาะ ฉะนั้นแล้วเฮาไปพิสูจน์กันเลยทุกคนเนาะสำหรับฮันโซปรับใหม่นี่ทุกคนมันสิแฮงบ่หรือแนวใดทุกคนก็ต้องมาเบิ่งนำกันรอลุ้นรอติดตามเบิ่งเนาะ แล้วทุกคนอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่อง YouTube ของเบโน1เนี่ยเด้อทุกคนนะเป็นกำลังใจให้เบโน1แน่ทุกคน โอเคทุกคนเนาะเพื่อบ่เป็นการทักษะเสียเวลาเชื่อว่าหลายๆคนก็อยากเบิ่งอยากเห็นเบโน1ลิ้นแล้วทุกคนสำหรับฮันโซปรับใหม่นั่นเอง โอเค กดกันเลยทุกคนเนาะเข้ามาให้กันเลือกตัวละครกันเลยกันทุกคนเนาะจัดไปเลยทุกคนเนาะสำหรับฮันโซเกมนี้ทุกคนเข้าไปเบิ่งนำกันเด้อว่ามันปรับเปลี่ยนอีหยังแน่ทุกคนเนาะบ่ว่าจะเป็นรูปร่างหน้าตาสำหรับสกิลหนึ่ง ก็มีการปรับเปลี่ยนสกิล2ก็ปรับเปลี่ยนเนาะสกิล3ก็ปรับเปลี่ยนปรับเปลี่ยนใหม่หมดเลยทุกคนเนาะแต่ว่าสกินนี่แม่นบ่ได้เปลี่ยนเลยทุกคนยังเท่ยังหล่อคือเก่าทุกคนเนาะเปลี่ยนแต่ร่างเดิมๆมันทุกคนมันจะปรับเปลี่ยนรูปร่างหน้าตาแต่ว่าเข้ามาเกมนี้บันไลแล้วทุกคนโอ้โหฟาร์ม4ฟาร์ม5เลยมันยังวะ เดี๋ยวขอแล้วก่อนทุกคนขอฟาร์มได้หรือบ่นี่ทุกคน แต่ว่าหมออินโดนีเซียนี่น่าจะบ่ได้ทุกคนเนาะโอเคจัดไปเนาะฟาร์ม2เกมนี้ทุกคนสิเกิดหรือบ่เกิดแต่ว่าที่แน่ๆนี่ buff นี่เบโน1บ่ให้แน่นอนทุกคน มาลินกับตัวอื่นบ่ลินมาลินกับฮันโซเนาะ เข้ามาทุกคนในจังหวะนี้ก็เปิดก่อนแล้วแลนไปอย่างเดียวเลยทุกคนโอ้โห เป้าหมายของเฮาก็คือ buff ม่วงทุกคน buff ม่วงของภายก็เอิ้นขามนั่นเองทุกคนเนาะแต่ยิดว่าสิเฮ็ด แคนจูเลียนนะปล่อยซะปล่อยจูเลียนซะเดี๋ยวจูเลียนสิดา <laughs> โอเคเดี๋ยวจัดกันเลยทุกคนเนาะสำหรับฮันโซ เกมนี้ทุกคนเนาะทางสะดวกทุกคนเนาะมา ขออะไรกันทุกคนนะ buff ตัวนี้ ตี5บาททุกคนมันจะกืนคลิปไปทุกคนโอ้โห บอกเลยว่าแม่งโกงคือเก่าทุกคนเนาะ ส่วนสกิลอย่างต่างๆทุกคนเดี๋ยวได้เลเวล4เดี๋ยวคอยมาจัดกันนี่ทุกคนสกิล2นี้เห็นแล้วบ่ทุกคนสกิล2ปรับเปลี่ยนใหม่หมดเลยทุกคน บอกเลยว่าแฮงกว่าเก่ากว่าเดิมแน่นอนทุกคนเนาะฮันโซ ปรับใหม่นี่ทุกคนเนาะมาจังหวะนี้เราก็แล่นมา buff ม่วงของเฮาเองแหละทุกคน ก็ตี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 ไปทุกคนเนาะ แต่ว่าตีนี่ก็ซ่าๆแน่ทุกคนเด้อเลเวล2แต่ว่าเฮาบ่ยอมกลืนทุกคนนะเสียดายสกิลหนึ่งคอยไปกลืนคลิปหน่อยเอาละกัน กดจะเกิดเอาทุกคน มาแต่ว่าสำหรับการตีนี่ทุกคนสำหรับสกิลหนึ่งก็คือ เมื่อเฮาตีตัวใดแล้วเฮาต้องกลืนตัวนั้นทุกคนเนาะแต่หากว่าเฮามาตีตัวหนึ่งแล้วไปกลืนตัวหนึ่งมันจะตีบ่ได้ทุกคน แต่หากว่าเฮาตีตายตีคลิปตัวหนึ่งตายแล้ว เฮาจะไปกลืนตัวอื่นมันบ่ได้มันจะรีสกิลใหม่ รี cooldown ใหม่หมดเลยทุกคน ก็คือมันจะรีเซ็ตใหม่เลยสำหรับสกิลหนึ่งทุกคนเนาะ โอเค ลองว่าทุกคนสิเข้าใจแล้วก็ลองลินเบิ่งทุกคนเนาะตอนนี้เฮาต้องการเลเวล4ทุกคนเฮาต้องได้เลเวล4ก่อน มาจังหวะนี้ยินมันก็หิวทุกคนมันบ่ทันได้เลเวล4เพราะว่าเฮาไปเอา buff มัน <laughs> จังหวะนี้ทุกคนสิได้เลเวล4แล้วเฮ้ยขอเลเวล4ก่อนเลยกัน เรียบร้อยเรียบร้อยขอเวล4ก่อนเฮ้ยยินยินยินไปใส่แล้วยิน จังหวะนี้ทุกคน ว่าสิเอานักเวทมานี่ทุกคน ได้เวล4เป็นทีมฮอแล้วขอจัดยินก่อนเลยกันจังหวะนี้มาดิยินยินมาเลยยินมาเลยจังหวะนี้โอ้โหแห้งแต่ว่ายินว่าถอดหัวออกไปมั่นใจเลยทุกคนเพราะว่ายินจะบ่สามารถตีตัวจริงของเฮาได้นั่นเองทุกคนโอ้โหแม่งโกงว่าแห้งเป็นแห้งเลยเว้ย โอ้โหทุกคน บอกเลยว่าฮันโซมาครั้งนี้บ่ได้มาธรรมดาทุกคนโอ้โหถือแบนทุกเกมแน่นอนในแรงนี่นะ มั่นใจได้ทุกคนนะสำหรับตัวจริงเฮาเนี่ยเฮาถอดหัวออกไปนะมั่นใจได้เลยว่าบ่มีตัวใดมาขาของเฮาได้แน่นอนขาตัวจริงของเฮาได้แน่นอนทุกคน โอ้โหบอกเลยว่าแม่งโกงเป็นโกงเลยมาเดี๋ยวขอฝากไปอีกก่อนทุกคนเนาะสำหรับ skill หนึ่งตัวที่ว่ากืน buff หันทุกคนเนาะแต่หากว่าเฮาบวก skill 2ไปนี่มันจะ ได้ stack ไวกว่าก็คือเฮาจะสามารถกืน creep ได้ไวกว่านั่นเองแต่หากว่าเฮาตี skill หนึ่งเฮาต้องตีหาครั้งทุกคนมันจึงจะสามารถกืน creep ได้หรือว่ากืน buff ได้นั่นเอง มา เดี๋ยวขอเอา buff นี่ก่อนแล้วกันทุกคนคอยถอดหัวเอาไปไล่ ป่าทำมันทุกคน <laughs> เอาเนาะทุกคนเนาะขอย้ำอีกทีทุกคนอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตาม2เบโน1เนี่ยเด้อทุกคนเป็นกำลังใจให้แน่ก็ถือว่าเป็น10กว่ามื้อที่คนที่ได้มาลงคลิปเทื่อนึงทุกคนเบโน1ก็บ่ค่อยได้มีเวลาเนาะที่ว่ามาเฮ็ดคลิปใน2 YouTube นี้ก็คิดฮอด FC ใน2 YouTube คือเก่าทุกคนแต่ว่าใน TikTok ไอเบลงตลอดทุกคนเนาะ มาจังหวะนี้เห็นนักเวทกำลังจะหมดแล้วทุกคนเนาะถอดหัวออกไปเลยจังหวะนี้เข้าไปทุกคนเนาะขอกลืนไปเรียบร้อยทุกคนแม่ ปากปีศาจทุกคนตัดมาจังหวะนี้ยินทุกคนเอ้ยยินยินยินเอาตัวได้ว่าเขาไว้วะน่าจะเอาสู้เข้าไปทุกคนออกมาจังหวะนี้ใส่แม่งเลยขอกลืนไปบาทหนึ่งทุกคนโอ้โหแห้งแต่ว่าจังหวะนี้จูเลียนเขามาเก็บโบแมนเป็นตานาเลียที่ว่าเก็บไปได้ทุกคนโอ้โหบอกเลยว่าฮันโซนี่ถ้าเบิ่งตอน late game ทุกคนว่ามันสิแห้งสิมันสิเดือดซ้ำใดทุกคนขนาดต้นเกมมันก็ยังแห้งแล้วสังเกตเบิ่งอยู่ map ทุกคนโอ้โหนาตาเลียของเฮาซิลินคิมมี่ทุกคนซิลินได้หรือบ่แต่ว่า ulti ของเฮายัง1วิเองใจเย็นๆสุดท้ายแล้วก็ตุ้ยให้คิมมี่ทุกคนเดี๋ยวขอจัดก่อนแล้วกันสำหรับคิมมี่สิไปใส่คิมมี่สิไปใส่คิมมี่จังหวะนี้เข้ามาของาบไปหนึ่งที่ทุกคนแม่บ่ได้ทุกคน โอ้โหสำหรับการถอดหัวนี่บอกเลยว่ามั่นใจได้เลยทุกคนตัวจริงของเฮานี่จะบ่มีไผสามารถมาตีได้ทุกคน บ่มีไผสามารถมาตีตัวจริงของเฮาได้แต่หากว่าถอดหัวออกไปใจเย็นใจเย็นใจเย็นโอ้โหยินนี่แม่งมันจะลินแต่เฮาเลยว่ะ เดี๋ยวคอยใส่กันแต่ว่าก่อนอื่นนี่ขอเอา buff ก่อนแล้วกัน <laughs> จูเลียนเอา buff แดงไปแล้ว เพราะว่าเกมนี้เฮาฟาร์ม2ก็ลำบากในจักหน่อยทุกคนถ้าฟาร์ม1นี่น่าจะไวกว่านี้ทุกคนเนาะ นี่สังเกตบาง skill หนึ่งเลยทุกคนนะถ้าหากว่าเฮาตี ตัวนี้อะไรสมากืนตัวนี้บ่ไถทุกคนถ้าเฮาตีใต้ปุ่มมันจะ reset ใหม่เลย มีแต่เฮามาตีแล้วก็เก็บ stack skill หนึ่งใหม่แล้วก็กืน creep ได้ มา จังหวะนี้สิไปใส่มักเวทสิไปใส่มักเวทโอ้โหเบิ่งสังเกตเบิ่งทุกคนแม่งแห้งเป็นแห้งเลยทุกคนโอ้โห แม่ทุกคน บอกเลยว่าลงแรงนี่โดนแบนทุกเกมแท้ๆเลยทุกคน ตัดมาจังหวะนี้ยินทุกคน ยินสิไปใส่ยิน น่าจะบ่มีอัลติ จังหวะนี้ของงาบไปหนึ่งที บ่จักสู้ บ่จักนาตาเลีย แม่ทุกคนเนาะ ใส่กันใหญ่เลย มาจังหวะนี้คิมมี่ทุกคน โอ้โห เฮาตีกันจนเพลินทุกคนเนาะ ลืมไปว่าตัวจริงของเฮามาทุกคน จังหวะนี้ตุยไปเรียบร้อยทุกคน สาเหตุที่ว่าเบโน1ลงมาในคลาสสิกเกมนี่บ่แม่นอีหยังทุกคน เพราะว่าลงในแรงอะมันถูกแบน <laughs> ลงในแรงนี่บอกเลยว่าถูกแบนทุกเกมทุกคนเนาะ ช่วงฮันโซปรับใหม่ทุกคน เพราะว่ามันแม่งโกงอีหลีทุกคนเลย มาทุกคน เดี๋ยวขอเอาคลิปก่อนเด้อทุกคน ใจเย็นๆก่อน เดี๋ยวเบโน1ไปบวกให้เบิ่ง อย่าฟ้าวใจฮ้อนทุกคน เดี๋ยวขอเก็บเครื่องเก็บของก่อนทุกคนเนาะ เดี๋ยวไปบวกให้มันๆแฮงๆ ให้ทุกคนได้เบิ่งได้ชมนำกันนั่นเองแหละ <laughs> สำหรับฮันโชปรับใหม่ครั้งนี้ เบโน1คิดว่ามันก็แบบเอฟเฟกต์อีหยังต่างๆนี่มันก็งามเลยทุกคน ทุกคนคิดว่ามันงามบ่ หรือว่ามันเป็นย้อนความแปลกตาบ่ หรือแนวใดทุกคน แต่ว่าเบโน1คิดว่าเอฟเฟกต์สกิลอีหยังต่างๆนี่มันดีขึ้นกว่าเก่าทุกคน เอ้ย ยิน โอ้ ยินเข้ามาจังหวะนี้ทุกคน แม่ทุกคน เข้าไปใส่เลยเบโน1 โอ้โห หวานเจี๊ยบทุกคน ของงาบไปหนึ่งทีทุกคน โอ้โห บ่ได้ทุกคน โอ้โห แม่งแฮงเป็นแฮงเลยว่ะ โอ้ย เดี๋ยว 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 ตะกี้นี่ผิดจังหวะซื่อๆทุกคน บ่ได้ท่า เดี๋ยวค่อยจัดใหม่ทุกคน เอาท่างามๆ แบบว่าให้มันได้แบบ นาทีนี้ต้องเป็นของเฮานะ <laughs> มา เดี๋ยวค่อยขึ้นไปช่วยสู้ทุกคน จังหวะนี้สู้ใส่กับคินทุกคน เอ้ย ใจเย็นก่อน ถอดหัวออกไป จังหวะนี้สิไปลาดได้หรือบ่ทุกคน งาบเข้าไปทุกคน โอ้โห บ่ทันว่ะ น่าเสียดายไปได้ แม่งตีโคตรแฮงเลยว่ะ เดี๋ยวเอาบัฟมันต่อเลย ตอนนี้ยินขังตัวใดวะ อนาตาเลียบ่ยินเลย โอ้โห จังหวะนี้ยินเก็บไปจนได้ทุกคน เดี๋ยว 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 ข้อดีของฮันโซก็คือสกิลอัลตินี่แม่งมาโคตรไว 10 ปลายวิเองทุกคน <laughs> เดี๋ยวอีก 5 วิ อีก 5 วิ เดี๋ยวค่อยไปจัดกันทุกคน ใจเย็นเด้อทุกคนเด้อ เบิ่งคลิปนี้ใจเย็นๆ เบิ่งทีละขั้นตอนทุกคน บ่ได้ตัดไฮไลท์ให้ เดี๋ยวคลิปสั้นจะมาตัดไฮไลท์ให้ทุกคนเบิ่ง เอ้ย เข้ามาจังหวะนี้ถอดหัวออกไปใส่เลยทุกคน ออกไปจังหวะนี้ โอ้โห บ่ถืก แต่บ่เป็นหยัง ของาบไปหนึ่งทีทุกคนเนาะ ถ้าหากว่าเฮางาบไปทุกคน มันจะตีไวขึ้นกว่าเก่าอีก แหม จังหวะนี้ยิน ยิน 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 เอ้ย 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 มันอยากหลิ้นตัวจริงว่ะ เฮ้ย ยิน เฮ้ย ใจเย็นดีน้องชาย เดี๋ยวค่อยใส่ หรือว่ามันแค้นอีหยังวะ <laughs> น่าจะแค้นไอ้เบโน1นี่แหละ มันอยากจ้องแต่เบโน1อย่างเดียวเลย เดี๋ยวค่อยฟาร์มกันก่อน ทางสะดวกเลยว่ะ เพราะว่า <laughs> จูเลียนตายนะ จูเลียนบ่เอาบัฟมันนะ เบโน1ทางสะดวกมาเอาบัฟเลย ตอนนี้ดาเมจก็รู้สึกว่ามันมาแฮงกว่าเก่าทุกคนเนาะ เริ่มมาแล้ว ลืมว่ามาแฮงกว่าเก่า มันเริ่มมาแล้ว มา เดี๋ยวค่อยจัดกันทุกคน จังหวะนี้ ถอดหัวออกไปเลยได้บ่ จังหวะนี้ใส่สกิล 2 ไปเลย ถอดหัวออกมา จังหวะนี้สไลด์เข้าไปทุกคนเนาะ งาบเข้าไปเรียบร้อยทุกคน โอ้โห โคตรแฮงเลยว่ะ แหม ทุกคน นี่จะมีกล่องขึ้นมาให้เบิ่งอีกทุกคนเนาะ สำหรับการปรับใหม่เห็นบ่ จะมีกล่องขึ้นมาให้เบิ่งว่ากวดเบิ่งว่าตัวจริงของเฮานี่มีบ่ มีตัวไปกวนบ่ โอ้โห แฮงเป็นแฮงเลยทุกคน เรียกว่าเฮาฟาร์มเกิดบ่ได้ทุกคนเนาะ มันแฮงอีหลี แม่งแฮงเป็นแฮงเลยว่ะ ตัดมาจังหวะนี้ทุกคน สิไปไส เฮ้ย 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 เสียดายบ่มีอัลติ แต่ว่าก็ได้คิวไป ถอดหัวออกไป จังหวะนี้ยินสิไปไสยิน สำหรับสกิล 2 นี่มันจะเขินดินเลย บอกเลยว่าขาเขินดินเลย บ่ได้แอมดอกว่า เข้ามา เข้ามาดิ เข้ามาดิ จังหวะนี้ทุกคน ตุย ตุยไปดิ เอ้ย ยิน โอ้โห บ่ได้ว่ะ โอ้โห คิดว่าสิเก็บยินไปแบบเท่ๆ เลย มา อัลติยังอีก 4 วิ 3 วิ เดี๋ยวค่อยใส่มันทุกคน มาดักอยู่นี่ก่อน มีตัวผ่านมาบ่หรืออะไรนี่ทุกคนเนาะ มา เดี๋ยวหาจังหวะก่อนทุกคน ถอดหัวออกไป จังหวะนี้ใส่สกิล 2 ก่อน แล้วก็ถอดหัวออกไปสกิลอีกทุกคน งาบเข้าไปเรียบร้อยทุกคน โอ้โห แม่งโคตรแฮงว่ะ สกิล 2 บอกเลยว่าใส่สกิลออกไป แต่หากว่าใส่สกิล 3 อีก สกิล 2 ใส่ได้อีกหนึ่งเทื่อ โอ้โห แสดงว่าเฮาใส่ได้สองเทื่อทุกคน ขนาดเบโน1บ่เคยหลิ้นปานใดเด้นี่ บ่เคยหลิ้นปานใดก็คือความหมายว่าบ่ค่อยได้หลิ้นฮันโซนะ บ่ค่อยชำนาญ แต่ว่าก็ฝีมือส่ำนี้นะ ถ้าว่าไผหลิ้นฮันโซที่แบบว่าหลิ้นชำนาญนี่ บอกเลยว่าฝีมือแม่งโหดเป็นโหดแน่นอนทุกคน โอ้โห แต่ส่ำนี้ก็ถือว่าโหดแล้วทุกคนเนาะ ใช้ได้อยู่ ฝีมือเบโน1 เป็นจั่งใดคอมเมนต์มาได้เด้อทุกคนนะ ทุกคนออกความคิดเห็นมาได้ว่าฮันโซปรับใหม่นี่ เฮาควรใส่สกิลแนวใด ใส่อัลติก่อนเลยบ่ หรือว่าไปตีแบบเบสิกก่อนเลยจั่งใส่อัลติ หรือว่าใส่สกิลออกไปก่อนนี่จั่งมาใส่อัลติหรือแนวใดหั้นนะ ช่วยคอมเมนต์มาเด้อทุกคนเด้อ เฮ้ย เลนกลางก็ใส่กันใหญ่เลย เดี๋ยว เบโน1ขอเคลียร์ครีปก่อน ขอเคลียร์ครีปก่อนเด้อเพื่อนเด้อ เดี๋ยวค่อยไปเติม เดี๋ยวค่อยมาดักป่าอยู่นี่ทุกคนเนาะ มีตัวมาเคลียร์ครีปอยู่เลนลุ่มนี่หรือบ่ทุกคนเนาะ แต่ว่าบ่มีทุกคน บ่มี เฮาก็ถอดหัวออกไปคิวเลยทุกคน จังหวะนี้สไลด์ออกไปเรียบร้อยทุกคน เฮ้ย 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 ของาบไปหนึ่งที งาบไปหนึ่งที โอ้โห บ่ได้ แต่ว่าคิมมี่มาจั่งใด จังหวะนี้คิมมี่ โอ้โห หวานเจี๊ยบทุกคน แม่งแฮงเป็นแฮงเลยทุกคนเนาะ โอ้โห ฮันโซ เริ่มจะติดใจฮันโซแล้วทุกคน เริ่มจะติดใจฮันโซแล้วนี่ โอ้โห ตอนนี้เฮาเก็บมา 10 คิวทุกคนเนาะ ตายหนึ่งครั้ง สำหรับสกอร์ทีมเฮาก็ 27 ต่อ 19 นั่นเอง มา ตอนนี้อัลติมาพอดีเลยทุกคนเนาะ เดี๋ยวค่อยใส่กันทุกคน แต่ว่าไผคนหนึ่งขามนะหายไปไสวะเมิดวะ เห็นแต่ยินคนเดียวนะออกล่าอยู่นอกนี่ เฮ้ย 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 เห็นแล้ว เห็นแล้วทุกคน เห็นแล้ว ใส่แม่งเลย เข้าไปจังหวะนี้ทุกคนเนาะ ถอดหัวออกไป ของาบไปทีหนึ่งทุกคน เรียบร้อยทุกคน ตีเก็บไปสองตัว โอ้โห แม่งแฮงเป็นแฮงเลยเว้ย ผ่านมาจังหวะนี้ทีมเฮาก็ใส่กันแล้วทุกคน เบโน1ขอแจมแหน่จักทีหนึ่ง เข้าไปจังหวะนี้ของาบไปหนึ่งทีทุกคน เรียบร้อยทุกคน แหม แฮมแต่ เฮ้ย คิน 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 มันอยากมาตุยตัวจริงวะ เฮ้ย อย่าบอกนะ เฮ้ย โอ้โห คิดว่าสิเก็บไปสองบ่ได้ว่ะ มา ตอนนี้มียาเฮาก็เก็บหลอดมาเป็นที่เรียบร้อยแล้วทุกคน สิจบได้หรือบ่ทุกคนเนาะ ตอนนี้ อัลติมาพอดีเลยจังหวะนี้ทุกคน ถอดหัวออกไป สิไปใสบาดัง บาดังสิไปใส โอ้โหย จังหวะนี้ของาบไปหนึ่งทีทุกคน เรียบร้อยทุกคน โอ้โห ถ้าหากว่าเฮาใส่สกิลหนึ่งงาบศัตรูตายนี่ มันจะฟื้นฟูเลือดให้เฮาอีกทุกคน บอกเลยว่ามาครั้งนี้โกงเป็นโกงเลย ยินสิไปใส ยิน ยินสิไปใส ยิน งาบขึ้นไปเรียบร้อยทุกคน โอ้โห อีหยังวะ แม่ง ฮันโซ บอกเลยว่ามาครั้งนี้โดนแบนตลอดแน่นอนทุกคน โอ้โห แม่งชิบหายเลยมาครั้งนี้ฮันโซกูนี่ <laughs> ขนาดบ่เคยหลิ้นนะนี่ ไผที่ว่าเคยหลิ้นเก่งนี่ บอกเลยว่าใส่สกิลหนึ่งตีเข้าไปจังหวะนี้ของาบ งาบไปหนึ่งทีได้บ่ โอ้โห บ่แตก แต่ว่าสุดท้ายก็เรียบร้อยทุกคน บอกเลยว่าแม่งโกงเป็นโกงเลยว่ะ อีหยังวะ บอกเลยว่าซีซั่นหน้านี่ได้มีการปรับใหม่อีกครั้งแน่นอน เอ้ย คิน คินออกมาจังหวะนี้ คิน นี่ทุกคน สกิลหนึ่งก็สามารถโจมตีได้ บอกเลยว่าซีซั่นหน้านี่โดนเปลี่ยนใหม่แน่นอน เบโน1คิดว่าฮันโซนี่ถูกเปลี่ยนสกิลอัลตินี่แหละ เพราะว่าอัลติมันมาไวเกินนะ ไปมาไปมา เอ้า มาจังหวะนี้ยิน ยิน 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 ของาบไปบาดหนึ่งทุกคนนี่ บอกเลยว่าสกิลอัลตินี่มาแต่มีแต่ 15 วิเองอะ เข้าไปจังหวะนี้ว่าสิเก็บสองบ่ได้ทุกคน โอ้โห แต่ว่าสุดท้ายแล้วทีมเฮาก็จบไปทุกคนเนาะ ก็คือฮันโซถ้าหากว่าสิมีการปรับเปลี่ยนใหม่อีกครั้งนี่ มันจะปรับเปลี่ยนสกิล ก็คือสกิลอัลตินี่ ถ้าหากว่าเปลี่ยนไปเป็น 30 วินี่ คือตัวอื่นนี่ น่าจะโอเค <laughs> น่าจะบ่โกงปานใด อันนี้ 15 วิมา 15 วิมา แม่งโกงเป็นโกงเลย อีกอย่างสกิลปรับใหม่นี่ก็คือแฮงแล้วก็โกงอีกทุกคน ก็คือตัวจริงของเฮาจะบ่มีไผสามารถตีได้ <laughs> แม่งโกงบ่นี่แหละทุกคนเอ้ย โอเคเนาะทุกคนเนาะ ไผที่มักคลิปนี้ ทุกคนอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามเบโน1เด้อทุกคนเนาะ เป็นกำลังใจให้เบโน1แน่ โอเค พ้อกันในคลิปหน้าเด้อ